เมื่อก่อนตอนไปเที่ยวต่างจังหวัด ฉันขับรถคนเดียว เส้นทางเปลี่ยวมาก สองข้างทางเป็นป่า มองอะไรไม่ค่อยเห็น จู่ๆ ก็เหมือนมีคนวิ่งตัดหน้ารถ ฉันเบรกแทบไม่ทัน พอตั้งสติได้ มองไปที่กระจกหลัง เห็นเงาคนยืนอยู่ข้างถนน ตัวสูงมาก ใส่ชุดขาว โบกมือให้ ฉันขนลุกซู่ รีบเหยียบคันเร่งแทบมิดไมล์ ขับไปได้สักพัก เหมือนมีใครกระโดดขึ้นมานั่งเบาะหลัง ฉันได้ยินเสียงกระซิบข้างหู ไปด้วย ฉันกรี๊ดลั่นรถ แต่ก็พยายามควบคุมสติ ขับไปเรื่อยๆ จนถึงปั๊มน้ำมัน รีบจอดแล้ววิ่งลงไปขอความช่วยเหลือ พอเล่าให้คนแถวนั้นฟัง เขาบอกว่าเส้นทางนั้นมีอุบัติเหตุบ่อย และมักจะมีคนเห็นวิญญาณเร่ร่อน ฉันนี่แทบช็อก หลังจากนั้นมา ฉันไม่กล้าขับรถไปไหนคนเดียวอีกเลย มันเป็นประสบการณ์หลอนที่ฉันจำไปตลอดชีวิต